เอาละวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map ไทยรถซิ่ง ในคลิปนี้ไม่ได้มีใครขอมาให้ผมเล่น map ไทยรถซิ่งนะครับ ผมมาเล่นเอง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมไม่มาเล่นเกม Roblox แมพไทยรถซิ่งเลยเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าผมนอกใจ map ไทยรถซิ่ง เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือแบบผมไปหา map อื่นเล่นแบบเยอะมาก เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวข้างหลังอะไรวะ เดี๋ยว คือต้องว่างขนาดไหนเนี่ยถามจริง คือแบบ <laughs> ทำอะไร เขาจะเอารถขึ้นข้างบนหรือเปล่า อ๋อ ข้างบนตรงนี้คือ มันวิ่งได้นะครับผม ก็คือด้านบนสะพานตรงนี้มันเอารถสามารถขึ้นมาวิ่งได้นะครับผม แต่มันไม่มีทางขึ้นไงประเด็น คนนี้เขาใช้สูตรวิธีการ ใช้รถสไลด์เกาะขึ้นมาอย่างนี้เลย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยเจ๋งนะเอาจริง นะ ตอนแรกคือผมฮาไงแต่จริงๆคือมันคือสูตรการขึ้นบนสะพานนะครับ โอเคครับในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้จะมาเล่นอะไรแยะมากมายนะครับ ก็คือในคลิปนี้ ผมจะพาทุกคนมาขับรถ ที่เป็นรถใหญ่เล่นในเกมไทยรถซิ่งนะครับผมที่เป็นรถใหญ่นะครับย้ำนะครับผมว่าที่เป็นรถใหญ่เท่านั้นนะครับผม แต่เปิดคลิปมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นอันนี้ให้ดูก่อนเล่นขับมอเตอร์ไซค์เล่นสักคันอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็กระบะซิ่งสักคันหนึ่ง เพื่อเป็นการเปิดคลิปแบบให้มีคุณภาพนิดนึง อุ้ยเดี๋ยวนะรถเขาอัปเดตมาใหม่เหรอมอเตอร์ไซค์คันนี้ ยกล้อได้ไหม ยกได้แต่ยกไม่ขึ้น โอ้โหมอเตอร์ไซค์อย่างแรงเลย คือแรง torque ค่อนข้างแบบ จัดดีคือต้องบอกว่าที่ผมขับมาหลายๆ map เนี่ย การขับรถหรือว่าอะไรหลายๆอย่างคือ map ไทยรถซิ่งคือเป็น map หนึ่งที่เป็น map ที่คุณภาพแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมไม่ได้บอกว่า map อื่นเนี่ย คุณภาพไม่ดีนะครับแต่ คือถ้าเอาไปวัดกันหลายๆอย่างเนี่ยคือแบบไทยรถซิ่งนี่คือเป็น map หนึ่งที่แบบดีดีดีกว่าเยอะมากเลย นะครับคือเป็น map ที่ดีดีเลยอ่ะดีแบบนึงไม่งั้นผมคงไม่มาเล่นแบบนี้บ่อยหรอกนะครับผมไม่ได้ว่าแบบอื่นไม่ดีนะครับถ้าแบบอื่นไม่ดีผมคงไม่เล่นหรอกนะครับนะ คือแบบนี้มันดีจริงๆคือต้องยอมรับเลยว่าเขาทำออกมาดีจริงๆนะครับ โอ้แสนมอเตอร์ไซค์เล่นแบบชิวๆกันไป โอ้ตัวนี้มีกระบะซิ่ง เนี่ยแซนรถได้แบบค่อนข้างมันดีนะคือแรง torque การออกตัวอะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างแบบ ถือว่าออกตัวได้เร็วจัดถือว่าออกตัวได้เร็วจัดดีจัด โอเค เราจะยังไม่ขับรถใหญ่ รถใหญ่ในไทยรถซิ่งมีอยู่ที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือมีแค่4คันนะครับผมเป็น10ล้อ10ล้อดัมซิ่งมีลูกแล้วก็รถกึ่งพ่วงแล้วก็ รถบัส2คันอันนี้จะเป็นในส่วนของรถใหญ่นะครับนอกนั้นจะเป็นรถเล็กหมดเลย เดี๋ยวผมจะ ขับเป็นกระบะซิ่งอีกสักคันหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมจะขอขับเป็นคันนี้แล้วกันเป็น Isuzu ที่ผมค่อนข้างจะชอบในแมปนี้นะครับ กระบะ Isuzu สีแดงนะครับผมแต่งทรงแดกนะครับเทอร์โบลูกโคตรใหญ่ดู คือเทอร์โบลูกมันไม่ได้ใหญ่หรอกแต่คือปลายเทอร์โบอ่ะเนี่ยเห็นไหมตรงปลายตรงเนี้ยตรงปลายตรงเนี้ยมันใหญ่เบิ่มเทิมดีผมว่าที่ดีนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองขับสักหน่อย เอ้าเดี๋ยวนะ ผมว่า map น่าจะค้างเนี่ยผมว่า map น่าจะค้างผมจะต้องออกเข้าใหม่คนอาจจะงงว่าไหนบอกเมื่อกี้บอกว่า map ดีไงแต่ทำไมถึงหลุดบ่อยทำไมถึงหลุดได้หลุดดีจัง คือจริงๆเนี่ยผมหลุดไปหลายรอบมากเลยนะครับผม แต่คือผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นที่ map ครับมันเป็นที่เน็ตผมเอง มันทำให้ผมหลุดบ่อย แย่ชะมัดเลยคือกำลังจะขับรถแบบมันๆขับรถสนุกๆ เกมเด้งจบ เอาใหม่ครับผม spawn ใหม่ โอ้โหตกใจหมดนึกว่าเน็ตผมจะไม่ดีอีกซะแล้ว นี่คันนี้แนะนำเลยครับผมเข้ามาแบบนี้ต้องลองขับดูสักครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหมันมันดีจริงๆคันนี้ หลบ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 รถกึ่งพ่วงหน่อย สวนกันมาแบบนี้โคตรตึงโคตรอันตราย อุ้ย ตู้ทึบ รถดีจริงๆครับผมคันนี้ จะชนไหมไม่ชนนะครับผมนึกว่ามันจะชนอันนี้ชนไหมปังเอาโหชนจริงเว้ยผมไม่คิดว่ามันจะชนจริงไงประเด็น เดี๋ยวผมมาหาจุด spawn รถดีๆดีกว่า ผมเห็นน้องคนนึงนะครับผมคอมเมนต์มาว่า map ไทยรถซิ่งได้เพิ่มวัดเข้ามาใหม่ ซึ่งจริงๆมันก็มีวัดอยู่แล้วไม่ใช่หรอ อ้าว เน็ตค้างอีกแล้วเน็ตค้างอีกแล้วนะครับผมแม่ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆมันก็เล่นไม่ค่อยจะสนุกเอาซะเลยเอ้ยเดี๋ยวนะอยู่ดีๆก็มีเงาโผล่มา อ๋อ ผมรู้ว่าเงาอะไร <laughs> ดูดิดูดิ นี่คือเขาเอารถสไลด์มาจอด ทำอะไรแบบนั้น เขาจะลากขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่าเฮ้ยเขากำลังจะลากขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นไปด้วย เดี๋ยวเราจะไปแซดอยู่ด้านบนกันแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอให้ด้านบนลากขึ้นไปครับ ดูตอนขึ้นผมจะต้องหาที่เกาะดีๆ เฮ้ยหรือไม่ก็เข้าไปนั่งด้านในเลยก็ได้ เข้าไปนั่งด้านในเลย แบบนี้ผมว่าน่าจะปลอดภัยกว่า นะครับผมอ๋อมีคนนึงคือเขา อยู่ในรถอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ให้อีกคนด้านบนนี่ดึงขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะขึ้นได้หรือเปล่าตอนนี้คือเชียร์ให้คนข้างบนนี่ดึงขึ้นไปให้ได้ เอาครับผมตอนนี้ดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แต่เหมือนจะติด สไลด์รถคันบน อะไรครับเนี่ย เอา อะโธเอ้ยคือเขาหลุดหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงคือเมื่อกี้เกือบจะขึ้นได้อยู่แล้วครับผมแต่คือ คนอันเนี้ยคนที่โดนดึงขึ้นไปเนี่ยคือแบบเหมือนเขาหายไปเลยนี่ไงนี่ไงเขามาอยู่ข้างล่างนี่ไงเขาจะขึ้นไปใหม่ละ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปใหม่อีกรอบนึง เฮ้ยรอด้วยรอด้วยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยโอ้โหรอบนี้ขึ้นไปอย่างเร็วเลยไม่รอกันเลย อือหือ ไม่เป็นไร ถ้างั้นไม่เป็นไรแล้วผมขอรีตัวแป๊บหนึ่งเพราะว่า ตัวละครมันครับเวลาที่อยู่บนรถแล้วเขากดลบรถออกไปเนี่ยโอเคไปเดี๋ยวเราไปเข้าภารกิจที่เราจะมาทำในวันนี้กันเถอะนั่นก็คือ การขับรถใหญ่นะครับผม โอเคครับผมมาครับในที่สุดผมก็ได้เล่นสักที หลังจากที่หลุดมานานนะครับผมเข้ามารอบนี้ผมก็ยังลุ้นๆอยู่นะครับผมว่ามันจะหลุดหรือเปล่า เอ้ยโอ้โหไอคนนึงก็พยายามขับหลบ คนนึงก็หันหน้าเข้ามา โถ่เอ้ยตกใจหมดปะโถ มาครับผมโอ้โห <laughs> 10 ล้อดัมซิ่งจริงโอ้โหโอ้โหคว่ำเลยคว่ำเลย เนื่องจากขับมาแรงเกินยังไงครับผม รถกลับให้เอง โอ้มี traction control ด้วยนะประเด็นคือ10 ล้อคันนี้มี traction control ด้วยจะตึงเกินบางที ไปเดี๋ยวเราจะไปแบบว่ารับดงรับดินกันโอ้เจอเฮ้ยผมว่าผมไม่รับดินดีกว่าว่ะ ขับไปแบบนี้เลยโอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> สไลด์10 ล้อ มันมีคนสไลด์รถ10 ล้อด้วยโอ้โหหลบแบบดิจิตอล ผ่านมาได้ไงยังงงอยู่เมื่อกี้ สับห้าพอสับห้าแล้วล้อมันฟรีเอาบักเลยบักเลยบักเลยลงจากรถก่อนลงจากรถด่วน โอ้โหบักเลย เนื่องจากขับมาแรงเกิน10 ล้อบ้าอะไรว่าวิ่ง300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมถามจริง เอาละเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาขับเป็นรถกึ่งพ่วงกันบ้างแล้วกันอุ้ยเขาเปลี่ยนสีหัวรถมาใหม่นะเนี่ยปกติมันเป็นสีฟ้าไม่ใช่หรออ๋อเป็นสีดำอยู่แล้วนี่หว่าผมไม่ค่อยคุ้นเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ขับด้วยแหละ อุ้ยเสียงรถเหมือนกันเลยโอ้โหแรงเหมือนกันด้วยประเด็น จะรอดไหมวะเนี่ย โคตรแรง <laughs> เป็นรถกึ่งพ่วงที่แบบ ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้สับ5ล้อมันฟรี ผมว่าน่าจะสับได้แค่ถึงเกียร์4นะครับผมสับเกียร์5มันเหมือนมันลงไปเกียร์1นะครับผมแอดมินช่วยแก้หน่อยนะครับ พอมาสับเป็นเกียร์5นะครับผมมันเหมือนลงไปเกียร์1แล้วล้อมันฟรีมันทำให้รถมันเสียหลักไปเลย นะเหมือนจะขับได้4เกียร์นะครับแต่ผมเฮ้ยนี่4เกียร์ยังเอารถไม่อยู่เลย มันแรงเกิน ผมไม่เข้าใจว่าทำไมแอดมินไม่ยอมสร้างทางขึ้นสะพาน หรือว่าไม่มีที่อันนี้หรอไม่มีที่ทำหรอหรือว่าไง คือแบบผมอยากให้ขึ้นสะพานได้มากเลยเดี๋ยวไม่ต้องแบบทำบั๊กอะแอดมินช่วยทำให้หน่อยได้หรือเปล่าครับแอดมินครับ อ่ะจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมาก เอาแต่เสียงไปออกตรงนู้นเฉยเสียงไปออกลำโพงเฉยโอเคได้ละ โอเคขึ้นได้ไหมโอ้ย โอ้แต่ไม่มีเสียงนะครับผมรถบัสเสียดายอย่างหนึ่งคือมันไม่มีเสียงมันมีอยู่แต่คือเสียงมันเบามาก ป๊าดที่โถพี่น้องเอ้ยมันคือเลียนแห้งคักแท้ โอ้โห มันมีรถบัสคันหนึ่งตามตูดผมมา โอ้โหโอ้โหแข่งกันไปเลยไหมล่ะถ้าจะวิ่งขนาดนี้ โอ้เขาตามตูดผมมาติดๆคือต้องบอกว่าบรรยากาศในเกมไทรถซิ่งเนี่ยเขาทำให้ท้องฟ้ามันมืดครึ้มไปครึ่งหนึ่งนะครับผม ชอบบรรยากาศแบบนี้นะมันดูชิลๆดียังไงไม่รู้อะ อันนี้ความรู้สึกของผมเอง ไปครับผมซิ่งกันไปครับ300ครับผม แล้วมันก็ต้องจอดรีวิวสักหน่อยนี่โอ้โหคนข้างหลังนี่คือแบบตามไม่ทันตามผมไม่ทันอ่ะบอกเลย ข้างหน้าผมทำเครื่องมาดีเกิน โอ้เขาเห็นผมเบรก เขาก็เบรกด้วยนะครับสวยนะ ว่าไม่ได้นะเนี่ยสวยนะเอาจริงๆเท่าที่ผมจำได้ผมว่าผมเคยเล่นไปแล้วนะสำหรับรถบัสคันนี้ โอ้โหคือเล่นไปตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นแมปเวอร์ชันก่อนหน้านี้ นะครับผมเวอร์ชันก่อนหน้านี้เลยก่อนที่เขาจะเปลี่ยน map ใหม่หมด แต่เอาจริงๆแบบนี้ก็สวยดีถือว่าสวยดีนะแต่ผมรู้สึกว่า เอาจากความรู้สึกผมเลยผมยังมองว่า map มันดูแบบ ไม่รู้สิ โดยส่วนตัวผมแล้วผมชอบ map เวอร์ชันที่มีหมู่บ้านพ่อใหญ่บ้านน่ะผมชอบเวอร์ชันนั้นมากที่สุดละสำหรับ map ไทรถซิ่งนะครับผม ผมชอบเวอร์ชันนั้นมากที่สุดละ นะฮะนี่ครับผมซิ่งยาวๆกันไปครับผมโอ้โห ตอนนี้มีรถกึ่งพ่วงจอดอยู่ทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวจอดตรงนี้หน่อยจอดตรงนี้หน่อยอ๋อเนี่ยมันจุด spawn อุ้ยลงรถมาอือหือไหล ไหลเป็นว่าเล่นเอาคอหักคอเอียง <laughs> ตัวละครคอเอียงไปแล้วครับผมล่าสุด มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อผมรู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ map ค้าง map ค้างอีกแล้วเป็นที่เน็ตผมอีกแล้วนะครับผมเนี่ยทุกคนดูคือคนอื่นเขาเล่นได้ปกติแต่ผมคือหลุดไปประมาณ10รอบแล้วตั้งแต่เข้ามาเล่นโอ้โคตรเซ็งเลยทุกคน งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้พอหอมปากหอมคอก่อนแล้วกันนะครับผมหรือคลิปหน้ายังไงเราค่อยมาว่ากันใหม่นะครับผมสำหรับแมปไทยรถซิ่งนะครับ